ถุงเงินไปหาพ่อเมื่อวาน
เออถ้าไม่มาพ่อไม่รู้เรื่องเหรอลูก
พ่อบอกแล้วไงว่าถุงเงินจะไป
โอ้ยพ่อก็
พ่อก็ไม่ขึ้นน้ำแดงนะถุงเงิน
พ่อก็ไม่รู้พ่อไม่ได้อยู่บ้านนะ
ไม่น้อยก็ขึ้นส้มให้ถุงเงินก็ไม่กินน้ำส้มน่ะ
เหรอ
ครับ
อ๋อถุงเงินกินแต่น้ำแดง
ครับ
เออ
ผมไม่ได้กินเลยเมื่อคืนนี่ผมคือพี่เฮียงเรียกให้ผมกลับผมนอนอยู่ห้องอ่ะ
เออ
พ่อก็ไม่เรียกของเงินกินน้ำกินน้ำแดง
โอ้ยพ่อก็ขึ้นไว้แล้วพ่อนึกว่ายังไม่มากินพ่อก็เอาอันอันเก่านั่นละขึ้นไว้พ่อนึกว่ายังไม่กินนะลูก ไม่เห็นเหลือขวดตั้งอยู่นั่นน่ะ
อืมกินแล้วไม่มี กวดเปล่าพ่อมันจะน้ำอะไรเล่า
เหรอ
ถุงเงินกินไปแล้ว
โอ้ยพ่อก็ยังเห็นมองเห็นเป็นน้ำอยู่พ่อก็เลยว่าเอ้ยถุงเงินยังไม่กินมั้ง
น้ำอะไรถุงเงินกินไปแล้ว
เหรอ
พ่อไหวนี่
เออ
ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เลยลูกพ่อนี่โอ้ไม่รู้เรื่องเลย อืม
อืมเอาตัวเลขกับถุงเงินอยู่นั่นแหละ
เออ เออเอาถ้าถุงเงินจะมาวันหลังพ่อไม่อยู่พ่อจะขึ้นน้ำแดงไว้ให้เด้อ อืม
ครับ
อืม อืม
ไม่ไงถุงเงินที่ไปก็ไม่ได้กิน
เหรอโอ้ย อืมถุงเงินมา
ไม่เอียง
มาแอบนอนอยู่กับพ่อเหรอ
ครับ นอนข้างๆพ่อนั่นแหละ
อืม เหรอ
ผมกลัวผมตกเตียงอีกอ่ะ
โอ้
นอนตรงไม่เอียงนอนน่ะ
โอ้อืม นอนอยู่ข้างๆพ่อนะพ่อก็ไม่รู้สึกว่าโอ้ยลูกชายมาก็ไม่รู้เรื่องอีก
ครับ
นะ
นอนกับพ่อไหวนั่นแหละ
อืม อืม
ครับ
เมื่อคืนนี้ถุงเงินไปไหนมาลูก
นอนกับพ่อนะ
เอ้า เมื่อคืนก็นอนกับพ่ออีกเหรอ
ครับ
เอาไม่ได้กลับไปหาแม่เฮียงเหรอลูก
กลับไปก็กลับ มากินน้ำแดงก็กลับไปอีก
โอ้กลับมานอนกับพ่ออีก
ครับคุยกับแม่น้อยตั้งนานน่ะ
เออ อืม
แม่น้อยโทรหา
เออ
ก็คุยกับแม่น้อยก็เลยกลับไป
เออ
ของเงินก็
อืม
กลับมาหาแม่เฮียง
อืม
ประมาณหกโมง
เออ
ครับ
อืม
กลับมาหาแม่เฮียงกินน้ำแดง
พ่อ อืม โอ้กินน้ำแดงเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว
ครับแม่น้อยก็เรียกอีกแม่น้อยก็บอกถุงเงินมากินข้าวเหนียวหมูปิ้งเลยเดี๋ยวแม่ขึ้นมาให้นะกับน้ำแดง
เออ เออ เออ
ไปหาไข่
อืม อืม
ไข่ก็กินข้าวเหนียวหมูปิ้ง
โอ้ไอ้ไข่กินข้าวข้าวเหนียวปิ้ง
ข้าวเหนียวหมูปิ้งน้อยๆนึ่งข้าวแล้วก็หมูปิ้งให้คนละไม้
เอา โอ้ โอ้ข้าวเหนียวหมูปิ้งได้คนละไม้
ครับ
อิ่มไหมลูกอิ่มไหม
ครับ กินถุงเงินกินอยู่นี้อร่อย
เหรอ
ตั้งแต่ต้มก็ต้มใส่หมูสองน่ะถุงเงินกินมาตั้งแต่วันนั้นน่ะพ่อไหว
โอ้เริ่มกินข้าวตั้งแต่วันนั้นเลย
ครับ
อืม
อร่อยไม่น่าเขากินกันนะพ่อนะ
เออ
ผมเงินไม่ได้กินสักที
เออถุงเงินกินแต่น้ำแดงเลยไม่รู้จักว่าข้าวมันอร่อยป่ะลูก
ครับ ครับ
อืม
เฮ้ยอิ่มเลยนะพ่อไม่หิวนะ
เออมันอิ่มนานลูก
ครับ
อืมกิน
ไม่น่า
อืม
คนเขากินกัน
เออ มันมันไม่เหมือนกินน้ำกินน้ำมันหิวง่าย
ผมมันไม่รู้ ครับ
อืม
ไม่ไหว
หืม
พ่อไหวอย่าลืมซื้อเลขหรือยัง
ซื้อเลขตัวไหนลูก
ก็เลขเก้าเจ็ดสองนะพ่อไหวซื้อยัง
เก้าเจ็ดสองยังไม่ได้ซื้อเลยลูก
พ่อไหวซื้อเลยนะเก้าเจ็ดสองก็เก้าเจ็ดนะ
เก้าเจ็ดสองกับเก้าเจ็ดเลยเหรอ
พ่อไหว ครับแล้วก็สองเก้าก็ซื้อกลับไปกลับมาสิพ่อไหว
โอ้ตัดซื้อเอาอยู่ในนั้นบ่ลูก
ครับแล้วก็เรียกปู่กว้างอ่ะมันจะมาล่าง
อืม อ๋อเอ้า
พ่อไหวอย่าลืมนะปู่กว้างมาล่างนะ
ของปู่ ของปู่กว้างมาล่างเหรอ
ครับ มาล่างมาล่างก็ซื้อบนด้วยนะถุงเงินถุงเงินเห็นเป็นแบบนั้น
เหรอ
ครับแต่ไม่เฮียงก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วนะ ก็ซื้อก็สั่งไว้แล้วนะก็ซื้อเก้าเจ็ดสองเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดสองเก้าเจ็ด
อืม เออ
เก้าเจ็ดสองเก้าเจ็ดหนึ่งก็พูดแบบนี้นะ
เออเหรอ
ก็บอกว่าเอามาให้ได้เลยนะลงท้ายอ่ะเจ็ดสอง
เออ
เจ็ดหนึ่ง
เออ เออเออ
อย่างเฮียก็พูด
เออ
เก้าเจ็ดสองเก้าเจ็ดสองได้ยินไหมแล้วก็ห้าห้าหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดลงท้าย
เออ เออ
โอ้ยไม่เฮียงก็พูดแบบนี้นะขอบคุณที่ขายลอตเตอรี่
โอ้ ไม่เฮียงซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว
สั่งไว้ไง
เอาสั่งไว้แล้ว
ก็สั่งเยอะครับ
เออ
ไม่เฮียงไม่มีตังค์สักบาทเลย
เหรอ
ไม่เฮียงก็แต่ของพ่อไหวใช้อยู่ไม่เฮียงก็ซื้อลอตเตอรี่หมดเลย
เออ ซื้อลอตเตอรี่หมดเลย
ครับ
อ้าวซื้อลอตเตอรี่หมดเลยก็ไม่ต้องกินข้าวสิลูก
พ่อไหวให้ไม่เฮียงหน่อยนะ เอาก็พ่อไหวก็จะเจ้าก็ปู่ก็ไม่มีตังค์
อืม
พ่อต้องโอนให้ไม่เฮียงบ้าง
อืม
ไม่เฮียงเขาไม่มีตังค์ซื้อก็ซื้อลอตเตอรี่หมดเลย
โอ้ยไปซื้อแต่ลอตเตอรี่หมดแล้วเวลาซื้อข้าวให้ปู่กว้างกินซื้อน้ำให้ถุงเงินไม่มี
แล้ว ไม่มี พ่อบอกว่าต้องยืมพ่อก่อนนะตรงเงิน
อืม
ขอพ่อให้แม่เฮียงหน่อยสิลูก
อืม
แม่เฮียงไม่มีตังค์แล้วนะลูกนะ
อืม
เดี๋ยวตรงเงินจะขอให้
อืม
พ่อโอนให้แม่เฮียงหน่อยนะ
อืมอืมอืมแล้วไอ้นั่นล่ะลูก
ครับอย่าลืมนะ
แล้วของของถุงเงินหายไปไหนหมดอะของถุงเงินน่ะ
ครับ ก็ให้พ่อแล้วไงอ่ะ
ไม่เลขของถุงเงินน่ะ
อ๋อเรื่องของเงินก็
เออ
ก็ซื้อเหมือนกันเลยพ่อ
เอาทำไมจะซื้อให้ซื้อหลายตัวมันจะออกตัวไหนลูก
เรื่องของเงิน ก็หนึ่ง
เอาตัวมันออกมาบอกลูก
พ่อไหว ก็ของเงินก็บอกของของเงินไงอันนี้ก็ของแม่ชิ้นหินของแม่เฮียงก็ซื้อ
เออ
ของผมก็ยังไม่ได้บอกพ่อเลยพ่อมาถามผมเงินได้ยังไงแบบนั้นน่ะ
เอ้าก็ไม่รู้แล้วถุงเงินก็บอกมาแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็นี่ของแม่เฮียง
เออ
ก็ซื้อแม่เฮียงก็ซื้อ เล่าให้ฟัง
เอาเหรอ
ไม่ใช่ของถุงเงินจะหน่อย
เอาเหรอเอา
เล่าให้พ่อฟังว่าแม่เฮียงก็ซื้อตัวนี้
อ๋อไม่เฮียงซื้อตัวนี้
ครับ
เออ แล้วถุงเงินว่าตัวไหนแล้วมันจะออกของถุงเงินจะออกหรือของปู่กว้างจะออกของแม่ชิ้นเฮียนจะออกแล้วลูก
แม่เฮียงก็ชอบตัวนี้ ของปู่กว้างของตัวเงินมันจะมาเหมือนกันพ่อก็ซื้อสี่หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งตรงกันไหมล่ะ
เออมันตรงกันอยู่ลูก
พ่อ
อืม
ก็เก้ามันเป็นอะไร
เก้ามันก็เป็นเก้าสิลูก
เก้าเป็นหกดิพ่อไหว
มันจะเป็นหกได้ไงลูกเก้าก็คือเก้าหกก็คือหก
ตีหัวลงไป
ฮะ
มันก็ตีกลับพ่อไหวนี่โง่
อืม มันจะตีกลับบอกว่าเก้ามันก็เป็นเก้าแต่ลูกมันจะเป็นหกได้ไง
ก็เก้าหกก็มันหัวหัวขึ้นหัวลงมันก็เป็นเก้าเป็นหก
เออ เออ
หกเก้า ก็ได้สี่
เออ
สี่เจ็ดก็ได้
อืม
สี่เก้าก็ได้
อืม
ไม่ไหวนี่หัวไม่มี
อืม เหรอ
ให้แต่ลูกว่าอยู่นั่นแหละ
เออเหรออืม
ของไม่เฮียงคือของไม่เฮียง
เออ
ไม่ยุ่งอะไรเกี่ยวกับไม่เฮียงล่ะของถุงเงินก็ของถุงเงินของปู่ก้วงก็ของปู่ก้วงแล้วมันยุ่งอะไรกันเรามันเกี่ยวอะไรกัน
เออ เอามันก็ของใครของมันก็ไม่เกี่ยวละลูกแต่มันหลายตัว
ก็ใช่สินะหลายตัวก็จะซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็ไม่ต้องซื้อสิ
ความความ เออความหมายของพ่อคือมันหลายตัว
ก็จะเอาเน้นๆก็เอาของแม่ซิ้นเฮี้ยนนั่นแหละ
อ๋อเอาของแม่ซินเฮียนใช่ไหมอืม
ครับ
อืม
แล้วก็มีหนึ่ง
เออ
เจ็ดเจ็ดหนึ่งของน้องมันก็มีหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเหมือนกัน
เออ นะ
ก็ไหวนี่ไม่รู้เรื่อง
อืม
อะไรก็ไม่รู้
เออ เอาเน้นๆคือของแม่ซินเฮียนใช่ไหมลูก
ครับ
อืม
อยากซื้อก็ซื้อก็ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร
เออ
ของเงินบอกไปแล้วนะ เน้นให้แล้วนะเน้นเท่านั้นแหละซื้อเท่านั้นก็จะซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร
เออ
ซื้อเน้นให้แล้ว ไม่เอาหลายตัวแล้วแค่นั้นแหละ ของปู่ก้วงของแม่ซิ้นเฮี้ยนของถุงเงินแค่นั้นแหละอยากซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรหรอก
อืม อืม
ให้แล้วนะ
เออ
มาถามล่ำไรนะให้แล้ว
โอ
จะย้ำตัวนี้แหละให้ไม่เอาตัวอื่นแล้วล่ะ
้ เออ
ตัวอื่นไม่ให้แล้ว
อืม
ออกก็ออกไม่ออกก็ว่ากันไม่ได้นะ
เออ
ให้แล้ว
เออ ก็พ่อว่าอย่างนั้นอ่ะ ออกเอาตัวที่มันออกนั่นแหละเอามาเลย
อืมเนี่ย สามหางแล้วแหละหรือกลับไปกลับมาวนไปวนมาไปเลย
อืม
ของเงินก็ตกเตียงให้เห็นแล้วนี่
เออ
ตกต้นสะเดาให้เห็นแล้วนี่ก็จะให้พูดอะไร
อ๋อ เออ
ตกตุ๊บลงมาก็บอกว่าหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ด
อืม
ใช่พูดผิด
อืม
พูดผิดนะ
อืม
<laughs> ตลกขำจัง
เออน่าแน่แล้วไปพูดผิดอีกอ่ะ
ของ ของมันพูดตลกเลย ขำนะ ขำจังเลย
เออ ขำตัวเองพูดตลก
ฮะผมพูดตลก
อืม
พี่หนุ่มพี่หนุ่มของเงินขำตัวเองพี่หนุ่ม
อืม อย่าอย่าพูดผิดที่ลูกพูดให้มันถูกถูก
ขำตัวเอง ฮะ
อืม
ขำตัวเองพี่หนุ่มของเงินขำตัวเอง
เออ เออตกเตียงตัวไหนล่ะลูก
ตกเตียงเหรอเดี๋ยวนะ
เออ
ตกเตียง ตกเตียงหนึ่ง เจ็ดหก
อืม
ตกเตียงหนึ่งเจ็ดหกนะพ่อไหวตกเตียงหนึ่งเจ็ดหกช่วยด้วยช่วยด้วยพ่อไหว
อืม
ช่วยถุงเงินด้วย
อืม
พ่อไหวก็ไม่ได้ยิน
เนี่ย
บอกว่าพ่อไหวพ่อไหวช่วยถุงเงินด้วยถุงเงินตกเตียง
เออ
พ่อไหวช่วยถุงเงินด้วยพ่อไหวก็นอน
เออ
นอนหันหลังให้ถุงเงิน
เออไม่รู้เรื่องเลยลูก
ถุงเงินก็กอดหมอนกิ้งมา
เออ
กิ้งมาถุงเงินก็นึกว่าถุงเงินนอนข้างล่าง
เออ
ที่ไหนได้นอนตรงเตียง
อืม
นี่เอง หมอนข้างมันกิ้งกิ้งกิ้งถุงเงินก็ตกตุ๊บลงมา
เออ
ทั้งหมอนข้างทั้งถุงเงิน
นั่นแหละ อืม
แล้วก็ถุงเงินก็บอกพ่อช่วยด้วยพ่อช่วยด้วย หนึ่งเจ็ดหกพ่อไหวช่วยด้วยหนึ่งเจ็ดหกนะพ่อไหวนะ
อืม เออ
หนึ่งเจ็ดหกนะ
หนึ่งเจ็ดหกใช่ไหมลูก
พ่อไหวก็นอนเฉยเลย
เออ
พ่อไหวนอนเฉยเลยไม่ได้
เอา แล้ว แล้วของแม่ซินเฮียนล่ะลูก
นะ ของแม่เช่นเฮียนก็ไปบอกที่นาไม่เอง
เออ แต่คลิปนี้ถุงเงินเอาของแม่ซินเฮียนใช่ไหม
พ่อไหว ครับพ่อไหว
หืม
เลขเลขหกตัวนั้นมันจะมา สองแปดแปด เก้า เจ็ดสอง
โอ้
สอง สองแปดแปด เก้าเจ็ดสองสองแปดแปดเก้าเจ็ดสอง สองแปดแปดเก้าเจ็ดสองนะ
ทำไมมันเยอะอย่างนั้นล่ะลูกเอาหกตัวเลยเหรอ
สองแปดแปด เลขหกตัวเลขหกตัว
อ๋อ
เลขหกตัว เลขหกตัว พ่อไหวเลขหกตัว สี่หกสองเลขสามตัว หมุนสองครั้ง ไปส่งเพื่อนแล้วก็นอนกับพ่อเลยไม่ได้มา
ไปกองสลาก
ครับ
ไปกี่คนนะลูก
ถุงเงินไปกองสลากไปหกคน
อืม
ไปหกคนนะพ่อไหวนะ
อืม
ไปหกคน ไปเรียกมาทุกคนเลยนะ
โอ้ ได้ตัวเดียวกันหรือเปล่าลูก
แต่ว่า มีตัวเดียวหลายคนอยู่แต่ว่าไม่มีสองคน
อืม
เขาบอกว่า ไม่แน่นะถุงเงิน เราจะบอกค่ะเราจะบอกเรียก สองตัวท้ายสามข้างหน้าสองครั้ง
เออ
บอกให้แน่นะถ้าออกไม่ออกนะโตนตบนี่
เออ
โกหกพ่อเราเสียเงินตั้งเยอะเราจะทำบ้านอยู่ยังมาหลอกพ่อเราอีก
เออ เออ
พ่อเราที่ไม่มีเงินอยู่แม่เราก็ยังไม่มีเงินยังมาทำให้แม่เราเสียเงินยังให้พ่อเราเสียเงินได้ตอนตกนะ
อืม อืม
ถุงเงินบอกแบบนี้นะ
อืม
พี่หนุ่มบอกอย่าพูดอย่างนั้นถุงเงิน ไม่ดี ไม่ดีได้ไงพี่หนุ่ม ทำให้พ่อแม่เราปวดต่าง
อืม